ติดเซ็มน่าจะเป็น point ที่เขียนทุกๆปี แต่ว่าก็ยังไม่ติดหนูคิดว่าการที่อยู่กับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของหนูประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของการเป็น บี เค ก็คือการติดเซ็ม แต่ว่ามันก็จบปีแล้ว ก็ให้มันผ่านไป ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าหนูจะเป็นยังไง แต่ว่าในทุกๆ plan ชีวิตหรือว่าการดำเนินการในชีวิตหรือว่าในการจะทำอะไรก็ตามนะคะ ของหนูมันจะมีทุกคนอยู่ในนั้นเสมอ แล้วก็ไม่รู้ว่าหนูจะเติบโตในในทางทิศไหน แต่ว่าหนูดีใจมากๆที่หนูอยู่ตรงนี้มาได้ เขาเรียกว่าเกือบครึ่งชีวิตไหม มาใช้เวลา สี่ เดือนที่เหลือด้วยกันนะคะ
好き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 จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ คิโบเตกิรีเฟเร
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนค่ะ ก็คิดว่าปีใหม่ก็อยากอยู่กับทุกคน อยากเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตของใครสักคนหนึ่ง แล้วก็อยากมาอวยพร อยากใช้เวลาด้วยกัน อาจจะไม่ใช่ทุกๆงานสำคัญ แต่ว่าอยากมีเวลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมีเวลาให้ได้ เพราะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของปี อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ คือปกติฉันน่ะ เธอที่เห็นฉันแบบนี้ เห็นฉันหน้าตาดีแบบนี้ ฉันสวดมนต์ข้ามปีนะ เอาดีๆ ฉันสวดมนต์ข้ามปีนะ ถึงหน้าตาฉันจะแบบ เฮ้ย เหมือนแบบไม่ใช่คนแบบทำเข้าเข้าวัดทำบุญ คือพูดตรงๆว่า recap ปีนี้ละกันเนาะ คือพูดตรงๆว่าก็มีความเขาเรียกอะไร มีประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ plan ไว้บางอย่างก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในปีในปี เข้าใจว่าเป็นคนแบบควบกล้ำดีแต่ว่าอย่าเพิ่งกล้ำตอนนี้ได้ไหม คือ ก็มีเขาเรียกว่าอะไร ก็มีบางเรื่องที่อาจจะทำยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือการเก็บแบงค์ห้าสิบให้ได้เยอะๆ ซึ่งฉันเก็บไม่ได้เพราะว่ามันถึงเวลาฉุกเฉินฉันก็เอามาใช้อะไรเงี้ย อืม แล้วก็มันมีแผนที่ฉันเคยเขียนไว้แต่ละปีใช่ไหม ก็ เก็บเงินได้ทำเพลงอะไรเงี้ย ปีนี้ก็ได้ทำเพลง แล้วก็ทำ cover ไหม ก็มีเวลาก็ทำ แต่ว่าทั้งปีมันนะคือน่าจะลง cover ไปไม่ไม่ถึงห้าเพลงด้วยซ้ำ แบบว่าไม่ค่อยมีเวลา แล้วแบบเป็นคนที่แบบอยู่กับ เคยอยู่กับผลงาน เขาเรียกว่าอะไร อยู่กับผลงานค่อนข้างนาน เพราะว่าเป็นคน ไม่ได้แบบ เป็นคนคิดแล้วชอบแบบอยู่คนเดียว แล้วใช้สติในการทำมากๆ อืม แล้วก็อยากให้ผลงานออกมาดี อืม แล้วก็อะไรอะ ติดเซ็ม เป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็น point ที่เขียนทุกๆปี แต่ว่า ก็ยังไม่ติดนะคะ คือ หนูคิดว่าการที่อยู่กับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของหนูประสบความสำเร็จที่สุดใน ในชีวิตของการเป็น วี เค ก็คือการติดเซ็ม นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ แต่ว่ามันก็จบปีแล้ว ก็ให้มันผ่านไป เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลาหรือดึงเวลากลับไปให้มันเกิดสิ่งที่เราต้องการได้ ระหว่างที่รอข้ามปีใช่ไหม หนูก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี แล้วก็เป็นปีที่เราจะร่วมใช้เวลาหรือว่าเก็บโมเมนต์ดีๆให้กันและกันได้มากที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าหนูจะเป็นยังไง แต่ว่าในทุกๆ plan ของชีวิตหรือว่าการดำเนินการในชีวิตหรือว่าในการจะทำอะไรก็ตามนะคะ ของหนูมันจะมีทุกคนอยู่ในนั้นเสมอ แล้วก็ไม่รู้ว่าหนูจะเติบโตในในทางทิศไหน แต่ว่าหนูดีใจมากๆที่หนูอยู่ตรงนี้มาได้ถึงเกือบ เขาเรียกว่าเกือบครึ่งชีวิตไหม ก็เกือบครึ่งชีวิต รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีทุกคนอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็บอกตรงว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลยนะคะ ได้พบเจอแต่คนดีๆ แล้วก็พบเจอกับสิ่งดีๆ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็หนูก็หวังว่าสิ่งที่หนูได้ทำหรือว่าได้พบเจอนะคะ มันจะส่งผลให้กับทุกๆคนได้รับมันเหมือนกัน แล้วก็ถ้าปีนี้หนูทำอะไรที่ไม่น่ารักหรือว่าเอ่อทุกคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบเห็นชอบด้วยหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ขออภัยไว้ณปีนี้ด้วยนะคะ ปีหน้าก็มาใช้เวลา สี่ เดือนที่เหลือด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราก็เราก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นยังไง แต่ว่าหวังว่าปีหน้าทุกคนจะแฮปปี้นะคะ สาธุสาธุขอให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็อยู่กับฉันเป็นนานๆนะจ๊ะ นั่นแหละแค่นั้นเลย <laughs> คือถ้าถ้าหาเรื่องแบบเรียนโทหรือเรียนตรีต่อได้ ฉันก็จะไปเรียนนะ เพราะฉันอยากเรียน แต่ใจฉันน่ะอยากไปต่างประเทศ ฉันอยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแล้วฉันถึงฉันจะไม่มีตังค์ตอนนี้ แต่ฉันวางแผนไว้ว่าฉันอยากจะไปต่างประเทศให้ได้นะคะ รอดูการเจริญเติบโต นั่นก็คือน้องนายจะเติบโตเป็นมะเขือเทศ อยู่ข้างบ้านคุณพี่ ข้างบ้านคุณพี่มีต้นมะเขือเทศหรือยัง หรือมะเขือพวงก็ได้ ยังไงก็ฝากเพลงทานตะวันหนึ่งถึงเธอด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ตั้งใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเพลงเพลงที่ทำแบบแบบเต็มที่ละกัน เพลงแรกในชีวิตเลย อยากจะฝากด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ทานตะวันแมสแน่ หุยก็มันจะไม่แมสได้ยังไง แล้วถ้าเธอปั่นให้มันถึงแบบ บี เอ็ม วี อ่ะเธอ คือจะบอกนะ ฉันสปอยได้ไหม ถ้าเธอแบบทำตัวน่ารักกันฉันอาจจะมี เอ็ม วี ให้ทุกคนนะ เดี๋ยวไม่มีเหตุผลอะไร เหตุผลคืออยากทำ เอ็ม วี จบ ฉันไม่อยากจะเหงา อีกต่อไปแค่ฉันอยากมีใคร ข้างๆสักคน ไม่รู้วิธี ต้องทำเช่นไร อยากให้เธอรู้ ว่าคนนี้เป็นโสดอยู่ตรงนี้มันเหงาเท่าไร คือเอาจริงปะ คือฉันพูดอะไรมากไม่ได้ฉันกลัวว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวมันแบบ มันหลุดไปจากฉัน ฉันจะไม่พูดอะไร แต่ว่าฉันแค่รู้ว่าถ้าเธอทำตัวน่ารักฉันมี เอ็ม วี ให้ทุกคน แค่นั้น <laughs> ห้องดำปิดทำการยาวๆไป อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าเตรียมตัวไว้นะคะ เพราะว่าปีนี้ฉันมีโรดโชว์แน่นอนเดือนนี้ด้วย แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ theater เดือนสามเจอกันนะ ได้ดูแน่นอน แต่ว่าวางแผนดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องเดินทางนิดนึง แต่ว่าไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.